ป้อมนะ น้องป้อมแวะมาหาลุงติ่งก็จะ มาทำบุญด้วยการให้อาหารปลาไปเลยไปเลยไปเลย
ให้อาหารปลาทำบุญกันครับ
<coughs> วันนี้น้องป้อมมา ทำบุญวันเกิด อ่า
ค่อยๆโรยนะ
อ่า
เรียกก่อนเรียกก่อน มาแล้ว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 
อ่าน้องปลามากินข้าวแล้ว
อืม มาเร็วมาเร็วเร็ว เที่ยงพอดีหูตัวเบ้อเร่อเลย ที่สวายธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาตินะนี่ปลาธรรมชาติ
อืมเขตอภัยทาน ที่แม่น้ำลพบุรี
แม่น้ำลพบุรี ตอนนี้น้ำขึ้นนะ น้ำขึ้นเยอะอ่า
น้ำใสแจ๋วเลยสะอาดสะอ้าน
อันนี้น้ำมาถึงขอบตลิ่งแล้วเนี่ย นะ ปลาก็มีความสุขมาน้ำเยอะๆ
ปลาอิ่มคนอิ่มใจปลาอิ่มท้อง
เดี๋ยวน้องป้อมก็จะช่วยทำบุญด้วย
อ่าหนึ่งกระสอบอ่าเผื่อ
ซื้ออาหารปลาให้หนึ่งกระสอบ
เอาไว้ที่นี่เผื่อจะได้เลี้ยงปลา
ทำบุญวันเกิดตัวเองวันนี้มาไหว้เจดีย์พ่อแม่ที่วัดศาลาแดง
อืม
เสร็จก็แวะมาให้อาหารน้องปลาด้วย
อืมเดี๋ยวต้องพาตัวเล็กมาด้วย
อ่า
เอ๊บ
อ่าอ่า
โอ้อิ่มเลย
อิ่มเลยกินทั้งวัน
อึ๊บ
กินทั้งวันเช้ากลางวันเย็น
อื
นี่ถือเป็นมื้อกลางวันแล้วนะ
ม อ่า
เดี๋ยวค่อยมื้อเย็นอีก
กินมื้อเที่ยงเลยเนี่ยมื้อเย็นเดี๋ยวพี่ติ่งเลี้ยงต่อ
มื้อเย็นอีกสองขัน อืม นะดูรู้สึกไงเป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างได้ได้ให้อาหารปลา
นะครับ อิ่มอกอิ่มใจเลยครับวันเกิดปีนี้ครั้งแรกนะครับเนี่ยที่มาบ้านพี่ติ่ง
เออเหมือนนี่นี่บ้านนะไม่ใช่วัดนะ
<laughs> อันนี้ปลาธรรมชาติแท้น้ำใส
อ่านี่ อ่าปลาธรรมชาติ
บรรยากาศดีไม่มีใครเลี้ยงมาเองจากธรรมชาติเลยนี่
นะ นี่
อืม นะรอด
แปมปอมแปมปอมแปม
จากการจับ <laughs>
ฝั่งนู้นก็ก็มีนะมานั่งตกปลากัน
โอเคอ่ะอยู่ดีมีสุขลูก
อ่า โอเค
ๆขอบคุณครับพี่ติ่งสำหรับการแนะนำบุญครั้งนี้อืม
happy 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 happy